สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้นะครับเรา เจอปัญหานะครับ เครื่องทำน้ำอุ่นมันเสียนะครับ ไม่ยอมทำน้ำอุ่นนะครับ แล้วมันใกล้เข้าหน้าหนาวแล้วนะครับ อันนี้ก็เลยจะมาลองรื้อดูกันนะครับผม ว่ามันมีตรงไหนเสียนะครับ ก็เบื้องต้นมันเปิดนะครับเบรกเกอร์พอไฟเข้าไปเลี้ยงเบรกเกอร์ทำงานนะครับ เวลาเรา เช็คนะฮะ เนี่ยที่เบรกเกอร์เนี่ย เขาก็ทำงานปกตินะครับ ตัวสวิตช์เบรกเกอร์ แต่ว่าไฟ มันไม่ยอมติดนะครับ น้ำไม่ยอมอุ่นนะครับ แล้วก็ผมทำการไล่เช็คดูนะครับ มันก็ไม่น่ามีอะไรเสียนะครับ ก็ มาเจอจุดหนึ่งนะครับ ก็คือ limit switch นะครับ เดี๋ยวจะต้องทำการ ลองเช็ค limit switch ดูก่อนนะครับ ถ้า limit switch เสียก็เปลี่ยน limit switch นะครับผม เพราะจุดอื่นมันก็ดูไม่ได้มีอะไรเสียหายนะครับ คิดว่าไม่น่าจะพังง่ายครับ และตัวนี้เครื่องทำน้ำอุ่นตัวนี้เป็นตัวที่ผมถอดเก็บเอาไว้ นานแล้วนะครับ มันเป็นตัวเก่านะครับ อันนี้จะเอามาทำน้ำอุ่นในสระน้ำก็เลยหยิบมาใช้ แต่จำได้ว่ามันไม่พังนะครับ ก็เลยเก็บไว้ ถ้าพังผมคงทิ้งไปแล้วนะครับ คิดว่าน่าจะเป็น limit switch นะครับ ตัวนี้ นี่ครับตัวนี้ เดี๋ยวก็ลองทำการเช็คดูนะครับ ครับผม หลังจากการตรวจสอบนะครับ limit switch ไม่ได้เสียแต่ที่ น้ำไม่ยอมอุ่นนะครับ เพราะว่า ตัว นี่นะครับลิ่มตัวนี้ที่เป็นตัวเหมือนสวิตช์แรงดันนะครับ เวลาน้ำเข้าไปนะครับ มันจะมีแรงดัน แรงดันนี้จะไปกระแทกลิ่มตัวนี้เป็นเดือยตัวนี้พุ่งออกมาแล้วก็ชน limit switch นะครับ คราวนี้ น่าจะเป็นชุดกลไกในนี้อาจจะ กระแทกตัวลิ่มออกมาเนี้ยไม่สุดนะครับทำให้ไม่ไปกดสวิตช์ limit switch ตัวนี้นะครับ ไฟก็เลยไม่เลี้ยงเข้าระบบทำความร้อนหม้อต้มไม่ทำงานนะครับ ผมก็เลย อาศัย DIY นะครับ เอาอุปกรณ์ เทปกาวของ RC แล้วนะครับ เทปแยมนะฮะ เอามาขวางตัวลิ่มสวิตช์ ขวางกันไว้นะครับ ตัวลิ่มที่เป็นแท่งกระเดื่องเนี่ย กับตัว limit switch นะครับ เพื่อเพิ่มนะครับ เพื่อเพิ่มหน้าสัมผัสให้กับเขานะครับ ก็คือลดช่องว่างนะครับ พอแรงดันน้ำมาปุ๊บมันก็ไปกระแทกผ่านตัวเทป นะครับ แล้วตัวเทปเนี่ยก็จะไปยันตัวสวิตช์อีกทีหนึ่งนะครับ เดี๋ยวผมเปิดสวิตช์แล้วผมเปิดให้ดูนะครับ ถ้าเปิดน้ำปุ๊บใช่ไหมครับ มันก็จะ ไฟก็จะติด เห็นไหมครับ ไฟติดแล้ว นี่ครับ เพราะว่าตัวเนี้ยมัน ช่องว่างมันลดน้อยลงนะครับผม โอเคครับ เราก็จะได้ทำน้ำใส่ในสระนะครับ เพราะว่า มันเข้าหน้าหนาวนะครับ เด็กๆก็งองแงจะเล่นน้ำกันแล้วเดี๋ยว เป็นหวัดแน่นอนครับ เพราะน้ำมันเย็น โอเค ประสบความสำเร็จครับ RC-diy โอ้โห ไม่อยากเชื่อนะครับ เทป อันเล็กๆชิ้นเดียวนะครับผม ไม่ต้องเสียตังค์เลยสักบาทนะครับ แค่แกะเครื่องมาดูหน่อย โอเคครับ หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์กับเพื่อนๆพี่น้องทุกท่านไม่มากก็น้อยนะครับ นี่นะครับ น้ำอุ่น โอเคครับผมผ่าน ครับผมนี่นะครับ เสร็จเรียบร้อยนะครับ ทำการเดินไฟเข้ามาแล้วนะครับ นี่นะครับ แล้วเดี๋ยวเราจะทำการเปิดใช้งานนะครับ ผมก็จะเอาปั๊มเล็กนะครับ ดูดน้ำ ขึ้นมาจากสระนะครับผม แล้วก็มาผ่านเครื่องทำน้ำอุ่น แล้วค่อยเอาพุตออกไปกลับคืนที่สระนะครับ โอเค เดี๋ยวผมเปิด นี่ก่อน นี่นะครับ ไฟติดแล้วเห็นไหมครับ ไฟติดก็คือหม้อต้มสามารถทำความร้อนได้ แล้วก็ เปิดปั๊ม น้ำก็มาแล้วนะครับ ฟืบขึ้นไปข้างบน แล้วก็จะเอาออกมาข้างล่าง แล้วก็เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าน้ำจะอุ่นหรือเปล่า น้ำออกมาแล้วนะครับ โอเค น้ำอุ่นครับผม อันนี้ก็ปรับมาตามความแรงที่ต้องการนะครับ นี่ครับ แล้วก็ ที่ผมวาง output กับ input อยู่คนละที่ก็เพราะว่า ถ้าเราเอา output กับ input อยู่ใกล้กันนะครับ เดี๋ยวพอน้ำอุ่นเข้ามาครับ มันก็สูบน้ำที่ออกมาขึ้นไปใหม่ ซึ่งมันก็ไม่ได้ช่วยไหลเวียนให้น้ำในสระอุ่นขึ้นนะครับ นะครับ ก็เลยต้องวางแล้วก็ถ่วงตะกั่วไว้นะครับ มันจะได้ไม่เลื่อนนะครับ ตะกั่วก็ตะกั่ว RC เนี่ยนะครับ ถ่วงไว้เราวางสายยางตรงไหน น้ำมันก็จะพุ่งออกไปในแนวที่เราวางตะกั่วไว้นะครับ ส่วนอันนู้นก็คือดูดเข้านะครับผม น้ำมันก็จะได้หมุน อย่างนี้นะครับ โอเค แต่ก็ ต้อง มันอยู่ที่ขนาดอ่างด้วย ถ้าขนาดอ่างใหญ่มันก็จะต้องใช้เวลาหน่อยนะครับ เพื่อจะทำให้น้ำมันอุ่นนะครับ แต่ก็โอเคครับ น้ำอุ่นมันทำงานได้ กลับมาทำงานได้แล้วนะครับผม แค่ ทำการแก้ไขตรง สวิตช์เท่านั้นเองนะครับ โอเคครับ หวังว่าคลิปจะมีประโยชน์กับพี่น้องเพื่อนๆบ้างไม่มากก็น้อยนะครับผม โอเคครับ สวัสดีครับ